สวัสดีครับผมช่างหมูแฮมศูนย์เบนซ์ SW นะฮะวันนี้เราจะมา ดู C Class เป็นตัว W205 300 BlueTEC Hybrid นะฮะ ก็วันนี้ลูกค้าแจ้งมาอาการก็คือ เขาบอกว่าเครื่องเสียงดังแต่จากการตรวจสอบแล้วผมไปลอง test ดูแล้วแหละเครื่องไม่ได้มีความผิดปกติอะไรฮะแต่สิ่งที่มันดังก็คือชุดลูกปืนล้อชุดขับเคลื่อน เวลาที่วิ่งมันจะมีเสียงหอนงูขึ้นมาฮะมัน feeling ของลูกค้าเขาอาจมองว่าเป็นเครื่องแต่จริงๆไม่ใช่ฮะเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันนะโอเคครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนตัวลูกปืนล้อที่อยู่ในนี้นะฮะ เรามาดูของกันก่อน ตัวนี้เป็นของใหม่แท้นะฮะ ของใหม่เบิกห้างเบิกศูนย์ฮะ หน้าตาของลูกปืนก็ จะเป็นลักษณะนี้ฮะ นี่ เขามีอายุการใช้งานของเขาอยู่ฮะตัวนี้ก็ ถ้าตามสเปคของศูนย์เลยจริงๆอยู่ประมาณ120,000ฮะ120,000 กิโล แต่คันนี้ผมคิดว่ามาก่อนนะถึงก่อนเพราะว่ารถยังวิ่งไม่ถึง ก็ด้วยเหตุก็คืออาจจะเป็นที่ล้อ อาจจะเป็นที่ยาง หรือสภาพถนนของประเทศไทยเรานะฮะทำให้เขาเสื่อมอายุสั้นลง อันนี้ก็เป็นหน้าตาของลูกปืนใหม่ฮะ เดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันฮะ ตัวนี้ก็รื้อไม่ยากเท่าไหร่ฮะ โอเคครับอันดับแรกเราก็ถอดล้อออกมาก่อนเลยฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะมา ไล่ชุดช่วงล่างที่จะต้องถอดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคน แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะถอดน้อยฮะคันนี้ เขาน่าจะเบี่ยงนิดเดียวถอดคาลิเปอร์ออก แล้วก็ถอดจานเบรกออก แกน่าจะเบี่ยงนิดเดียวฮะเพื่อหลบทางให้ยิงตัวน็อตยึดลูกปืนล้อ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับนี่ฮะอันดับแรกเราก็เอาคาลิเปอร์ออกมาก่อนเลยเพื่อหลบจานเบรกที่เราจะต้องถอดจานเบรกฮะ นี่ คาลิเปอร์ก็จะมีน็อตหลักๆอยู่2ตัวฮะตัวใหญ่ ถอดออกมาแล้วก็เอาตัว ก้ามเบรกตัวนี้ฮะที่มีผ้าเบรกอยู่ ตัวนี้เอาออก ทีนี้เราก็จะมาถอดจานเบรกต่อฮะ เพื่อให้เห็นตัวดุมลูกปืนล้อแล้วจะมาเคลียร์ชุดหลังกันอีกทีนึงฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับนี่ฮะเราก็ถอดจานเบรกออกมาก่อนเลยฮะ นี่เราก็จะเห็นตัวลูกปืนล้อเนี่ยตัวที่มันดังฮะ ตัวนี้เลย เดี๋ยว เขาจะถอดตัว คอม้าบนนี่ใช่ไหมพี่ เพื่อแบะออกมาแล้วก็จะมายิงน็อต4ตัวที่ยึดกับลูกปืนล้อเนี่ยออกมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ นี่ฮะเจ้าตัวลูกปืน หลังจากที่เราถอดมาแล้วก็เนี่ย ถอดชุดปีกนกตัวนี้ ชุดนี้อ่ะหนึ่งตัวเพื่อแบะออกมา แล้วก็คาลิเปอร์อะไรก็ออกมาแล้ว ก็จะมีน็อตอยู่ในนี้4ตัวฮะ พอเรายิงน็อต4ตัวนี้ออกมาแล้วตัวลูกปืนก็จะออกมาได้เลย นี่ก็เป็นหน้าตาของลูกปืนนะ ส่วนสภาพตามอายุการใช้งานแล้วก็ท้องถนน ที่ใช้งาน ยางก็มีส่วนนะยางก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ว่ายางบวมหรือ สภาพถนนไม่ดีฮะเวลาที่เขาใช้งานมันโยกหรือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เรียบฮะตัวนี้ก็จะรับหน้าที่งานหนัก ในการทำงานฮะเขาเลยจะอายุสั้นลง แต่จุดกำหนดของเขาอยู่ประมาณ 120,000 กิโลฮะตัวลูกปืน เดี๋ยวเอา ของใหม่มาใส่กันฮะ ขั้นตอนการใส่ก็เหมือนเดิมฮะเสียบเข้าไปแทนที่ แล้วก็ยิงน็อตยึด4ตัวนี่ฮะ ยึดลูกปืนเข้ากับดุมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ
เทียบของใหม่ของเก่านะพี่
นี่ข้างนี้ ใส่ของใหม่เข้ามาแล้วฮะ ลูกปืนใหม่ ยึดน็อต4ตัวข้างหลังฮะ พอเรายึดอะไรเสร็จแล้วก็เอาคอม้าเข้ามายึดกับตัวปีกนกบน นี้อีกทีหนึ่งตัวนี้ฮะ เซ็นเซอร์ล้อก็ต้องถอดด้วยฮะเพราะว่าเดี๋ยวสายมันตึงฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เราต้องคลายให้มันไม่เกิดความเครียดฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ โอเคฮะตอนนี้เขาใส่เข้าไปแล้ว นี่น็อตยึดอยู่4ตัวฮะยิงจากด้านในนะฮะ ยิงจากด้านในแล้วก็ชุดปีกนกบน ที่จะยึดกับคอม้าตัวบนนี้ นี่ก็ได้ยึดน็อตไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่เหลือใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกเซ็นเซอร์ล้อพวกนี้ผมก็ถอดออกนะครับเพราะไม่ให้มันตึงเดี๋ยวมันเกิดความเครียดเดี๋ยวจะเสียหายฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ชุดคาลิเปอร์ตัวนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่คาลิเปอร์เข้าไปฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกทีครับ โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฮะใส่ตัวจานเบรกแล้วก็ชุดคาลิเปอร์เบรก แล้วก็ชุดสายเซ็นเซอร์ล้อฮะปีกนกขันย้ำหรือยังยังฮะ ตัวนี้ยังไม่ย้ำปีกนกนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเขาทำอะไรเสร็จกันแล้วเดี๋ยวเรามาฟังราคากันฮะ ว่าเจ้าลูกปืนล้อชุดนี้บวกกับค่าแรงการถอดประกอบราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังกันตอนทดสอบเลยทีครับ โอเคครับใส่ล้อเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราออกไปทดสอบกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาทดสอบเสียงลูกปืนแล้วนะฮะ หลังจากที่เราได้ประกอบทุกอย่างจนหมดแล้ว แล้วก็ได้ QC ทุกอย่างเกี่ยวกับช่วงล่างที่เราได้ถอดประกอบกันแล้ว ลบสตาร์ด้วยนะ เอ้ย เคลียร์ระบบลบ fault ฮะ ขออภัยฮะ เคลียร์ระบบลบ fault เรียบร้อยแล้วออกมาทดสอบเสียงกัน เบื้องต้นผมก็ได้วิ่งไปสักระยะหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เสียงหายไปแล้วฮะ feeling ในการได้ยินเสียงของตัวลูกปืนล้อคู่หน้าเนี่ย มันจะคล้ายๆ เหมือนมีรถพวกซูเปอร์ไบค์อะไรขี่ตามตูดอย่างเงี้ยฮะมันจะอื้อดังขึ้นมาประมาณนี้เลยฮะ ถ้ารถใครได้ยินเสียงนี้หรือสงสัยในเสียงนี้ที่มีก็เข้ามาให้เราตรวจสอบดูก่อนได้ครับ สำหรับราคาตัวลูกปืนล้อตัวนี้ก็จะเป็นของแท้นะฮะ คู่หน้าซ้ายขวา ตกตัวละ 20,000 บาทฮะ ตัวละ 20,000 บาท แล้วก็ค่าแรงในการถอดประกอบเปลี่ยนเราคิดอยู่ที่ 1,800 บาทนะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็ประมาณ 40,000 ต้นๆนี่แหละฮะ ประมาณนี้ฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดสงสัยอะไรสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องช่างหมูแฮมนะครับ ช่องทาง YouTube นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ